สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้บัญญัติข้อที่ห้านะครับที่พูดถึงเรื่องของการให้เกียรติแก่บิดามารดาของตน ก็สามารถประยุกต์ใช้ในสามระดับนะครับ ประยุกต์ใช้ในระดับครอบครัว ก็คือเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกลูกกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็น ภรรยาสามีไม่ว่าจะเป็นทาสหรือนาย ซึ่งในระบบ พระคัมภีร์เดิมนั้นก็มีทาสและมีนายนะครับอยู่ในครอบครัวเดียวกัน นั่นคือระดับของครอบครัว อันที่สองคือระดับของประเทศชาติครับ ก็คือรัฐ นะครับ ระดับของชุมชน ก็คือคริสตจักร และอันที่สามคือระดับ ของ humanity ก็คือมนุษยชาติครับ ก็คือการที่เราจะต้องไม่รังเกียจเดียดฉันไม่แบ่งแยกสีผิว ในเช้าวันนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าซึ่งยืนยัน ในเรื่องของการให้เกียรติแก่กันและกัน นอกจากเราต้องเคารพบิดามารดาซึ่งเป็นคำสอนหลักในบัญญัติข้อที่ห้าแน่นอนอยู่แล้วครับ พี่น้องครับ ในโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว พระธรรมอีกตอนหนึ่งครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด โรมบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดครับ ทุกคนจงยอมอยู่ใต้บังคับของผู้ที่มีอำนาจ เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่ถืออำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ที่ขัดขืนนั้นจะต้องถูกลงโทษ เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ประพฤติดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ประพฤติชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงทำแต่ความดี แล้วท่านก็จะได้เป็นที่พอใจของผู้มีอำนาจนั้น เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน แต่ถ้าท่านทำความชั่ว ก็จงกลัวเถิด เพราะว่าผู้ครอบครองไม่ได้ถือดาบไว้เฉยๆ แต่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และจะเป็นผู้ลงโทษแทนพระเจ้าแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องเชื่อฟังผู้ครอบครอง ไม่ใช่เพื่อจะหลีกเลี่ยงการลงโทษอย่างเดียว แต่เพื่อมโนธรรมด้วย เพราะเหตุผลนี้ท่านจึงได้เสียส่วย เพราะว่าผู้ที่มีอำนาจนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่ จงให้แก่ทุกคน ที่ท่านต้องให้เขา คือส่วย แก่คนที่ท่านต้องเสียส่วยให้ ภาษีแก่คนที่ท่านต้องเสียภาษีให้ ความยำเกรงแก่คนที่ท่านต้องให้ความยำเกรง เกียรติ แก่คนที่ท่านต้องให้เกียรติ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าทั้งสองตอนนี้นะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสองและโรมบทที่สิบสาม ก็ทำให้เราเข้าใจชัดเจน แจ่มแจ้งครับว่าเราต้องให้เกียรติ ก่อนที่เราจะไป สู่รายละเอียดนะครับเรียนเชิญพี่น้องที่จะร่วมใจกันสรรเสริญนมัสการพระเจ้าร้องเพลงถวายพระเจ้าครับเชิญครับ
ขอพระเยซูทรงนำพา เราเปรียบเหมือนผู้เลี้ยงแกะอันดี ขอทรงเลี้ยงเราทั้งกายวิญญาณเพื่อเราได้อิ่มหนำสำราญ ขอพระเยซู ขอพระเยซู โปรดเอ็นดูประทานพระพร ขอพระเยซู ขอพระเยซู เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ขอทรงโปรดพิทักษ์รักษา เรา อย่าให้ได้รับอันตราย พระเยซูทรงไถ่บาปของเราอย่าให้เราหลงทางจนตาย ขอพระเยซู ขอพระเยซู ขอฟังเมื่อเราอธิษฐาน ขอพระเยซู ขอพระเยซู ให้เรารอดเป็นสุขสำราญ เพราะพระเยซูได้ทรงสัญญา ยกโทษเมื่อหลงผิดอีกที โดยพระคุณพระองค์ทรงเมตตา นำเรามาฟอกล้างทันที ขอพระเยซู ขอพระเยซู ให้เรากลับใจสารภาพ ขอพ ระเยซู ขอพระเยซู ผู้ไถ่เราให้รอดจากบาป
พี่น้องครับเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงครอบครัวเป็นสถาบันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้พูดถึงเรื่องของการมอบสิทธิอำนาจของพระเจ้าให้กับครอบครัวให้กับรัฐให้กับคริสตจักร เราจะเห็น ถึงความสำคัญของสถาบันศักดิ์สิทธิ์แห่งแรก ก็คือครอบครัว และวันนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของโครงสร้างการมอบสิทธิอำนาจของพระเจ้า โครงสร้างการมอบสิทธิอำนาจของพระเจ้านะครับ ตั้งแต่ครอบครัวขึ้นมาเป็นคริสตจักรเป็นชุมชนแล้วก็เป็นรัฐ พี่น้องครับ การที่เราเองนั้นจะต้องเรียนรู้ในการเคารพสิทธิอำนาจนั้นเป็นสิ่งที่คนในสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็จะ บกพร่องแล้วก็ขาดหายไป เพราะอะไรครับเพราะว่าความบาปที่มีอยู่ในมนุษย์นั้น ทำให้เรา มีแนวโน้มที่จะไม่เชื่อฟังมีแนวโน้มที่จะขัดขืน มีแนวโน้มที่จะ ไม่เชื่อเรื่องสิทธิอำนาจครับ ฉะนั้นเราเห็นนะครับว่าคริสตจักรมีปัญหาครอบครัวมีปัญหา เพราะว่าเราไม่ได้วางหลักการเรื่องสิทธิอำนาจชัดเจน เราคิดว่าเราเท่าเทียมกันในระบบประชาธิปไตย เราคิดว่า เรามีความรู้เท่าเทียมกัน เรามีสิทธิอำนาจเท่าเทียมกัน เราไม่ต้องฟังใครก็ได้ นั่นคือการตีความหมายในเชิงที่ผิดครับ ความจริงแล้วระบบประชาธิปไตย เราเห็นได้จากพระคัมภีร์นะครับ ว่าเราทุกคนเท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้า เราทุกคนนั้นเท่าเทียมกันในฐานะที่เราเป็นปุโรหิตของพระเจ้า เราเท่าเทียมกันในเชิงของ ปริมาณในเชิงของ สถานภาพนะครับ แต่ สิ่งที่เรายังไม่เท่ากัน ก็คือ คุณภาพ ในเชิงคุณภาพครับ เพราะว่าอาจจะมีคน บางคนที่มีความรู้มากกว่า อาจจะมีคนบางคนที่มีความสามารถมากกว่า อาจจะมีคนบางคนที่มีสติปัญญามากกว่า และสิ่งที่ เกิดความแตกต่างนั่นเอง หากใช้ หากถูกใช้ อย่างถูกต้อง ก็จะเป็นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ หากถูกใช้อย่างมีวัตถุประสงค์ที่ดี เพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติ ก็จะเกิดการพัฒนาครับ แต่ในทางกลับกันครับหากถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดี ใช้เพราะเห็นแก่ตัวเอง ใช้เพราะเห็นแก่พรรคพวกเพื่อนพ้องของตัวเอง ก็จะนำไปสู่การคอร์รัปชัน นำไปสู่การตกต่ำ นำไปสู่การเอารัดเอาเปรียบ นำไปสู่การทำลายล้าง นั่นคือผลร้ายทางลบของเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ พี่น้องครับ ไม่มีใครเก่งทุกด้านนะครับ แล้วก็ไม่มีใครด้อยทุกด้าน บางคนอาจจะเก่งด้านนี้ บางคนอาจจะเก่งอีกด้านหนึ่ง ซึ่งถ้าประสานประโยชน์ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้น พี่น้องครับ คริสตจักรก็จะเติบโต ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะเติบโต สิ่งที่เราเห็นชัดเจนในหลายๆประเทศที่ปรากฏนะครับ ประเทศใดก็ตามที่มีจริยธรรมที่สูง มีจิตใจของพลเมืองที่ดี ประเทศชาตินั้นก็จะเจริญครับ คริสตจักรเช่นเดียวกันครับ คริสตจักรที่มีสมาชิกมีพี่น้องที่ไม่เห็นแก่ตัว ที่เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ตามพระวจนะของพระเจ้า เขาเชื่อฟัง สมาชิกเหล่านั้นเขายินดีที่จะทำเพื่อคนอื่น คริสตจักรนั้นแน่นอนครับต้องเติบโตครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องของปกติเรียกเป็นเรื่องสามัญ พระวจนะของพระเจ้านั้นได้เผยให้เห็นว่าคนของพระเจ้าต้องเชื่อฟัง เชื่อฟังทั้งผู้ปกครองเมือง เชื่อฟังคริสตจักร เชื่อฟังผู้นำคริสตจักร เชื่อฟังผู้ปกครองคริสตจักร เราอาจพูดได้ครับว่าการแต่งตั้งสิทธิอำนาจของพระเจ้าให้กับผู้คนในคริสตจักรและรัฐนั้นก็คือมาจากพระเจ้าครับ สิทธิอำนาจแบบครอบครัว หรือสิทธิอำนาจที่อยู่ในครอบครัวใหญ่ของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเรียกว่าเป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำ เช่นเดียวกันครับรัฐะก็ใช้คำว่าผู้ปกครองรัฐ หรือประมุขของรัฐแห่งนั้น และนี่คือโครงสร้างสิทธิอำนาจของคริสตจักรครับ ก็คือพระเจ้ามอบอำนาจให้ผู้นำ ผู้นำก็มอบอำนาจให้ประชากรของพระเจ้า แล้วสามารถประยุกต์ใช้กับสามสถาบันครับ ก็คือสถาบันครอบครัว สถาบันคริสตจักร และสถาบันประเทศชาติรัฐ นั่นคือโครงสร้างแนวดิ่งครับ โครงสร้างแนวดิ่งก็คือโครงสร้างสิทธิอำนาจ ที่มอบหมายจากพระเจ้ามาถึงผู้นำ ผู้นำถึงประชากรของพระเจ้าในแนวดิ่ง ก็คือการดูแลช่วยเหลือปกครอง ในขณะเดียวกันครับ ในทางราบ หรือในแนวราบ เราก็จะเห็นถึงความเท่าเทียม จะไม่มีใครที่ใหญ่กว่าใครในฐานะของความเป็นมนุษย์ ในฐานะของ ความเท่าเทียมกัน ในด้านมนุษยธรรม ในสายพระเนตรของพระเจ้า เราเท่าเทียมกันทุกคนครับ เพราะว่าพระองค์ทรงมองเราผ่านพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นผู้ที่ได้รับพระคุณ เป็นผู้ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เป็นผู้ที่พึ่งพา องค์พระผู้เป็นเจ้าครับ เป็นผู้ที่รอดโดยพระคุณ ไม่ได้ขึ้นกับความดีหรือการทำดีของแต่ละคนครับ นั่นคือความเท่าเทียมกัน ในแง่ของพระคุณ ในแง่ของ ความรัก ในแง่ของ สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ มนุษย์อาจจะชอบเปรียบเทียบ เพราะว่ามนุษย์นั้นตกไปในความบาป มนุษย์ต้องการที่จะยกตัวเอง ก็เลยเปรียบเทียบอวดตัวเอง หยิ่งยโส มนุษย์ที่ ต่ำต้อยนั้น ก็จะดูถูกตัวเอง หาว่าตัวเองเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ สาปแช่งตัวเอง พูดไม่ดีสาปแช่งพ่อแม่ พูดไม่ดีสาปแช่งครูบาอาจารย์ พูดไม่ดีสาปแช่งตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ พี่น้องครับก่อนที่จะจบในเช้าวันนี้นะครับ ผมขออัญเชิญพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่สิบเจ็ดนะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่สิบเจ็ดโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ จงนบนอบเชื่อฟังบรรดาผู้นำของท่านทั้งหลาย เพราะว่าพวกเขาดูแลรักษาจิตวิญญาณของพวกท่านอยู่อย่างคนที่ต้องถวายรายงาน จงให้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่พวกท่านเลยโปรดฟังอีกครั้งครับ จงนบนอบเชื่อฟังบรรดาผู้นำของท่านทั้งหลาย เพราะว่าพวกเขาดูแลรักษาจิตวิญญาณของพวกท่าน อยู่ อย่างคนที่ต้องถวายรายงาน จงให้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่พวกท่านเลย เช่นเดียวกันครับท่านอัครทูตเปาโลในพระธรรมกิจการก็เตือนให้บรรดาผู้นำนั้นจะต้องระมัดระวังครับกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบแปดครับ กิจการยี่สิบข้อยี่สิบแปดครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงระวังให้ดี จงรักษาฝูงแกะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงตั้งท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแล และเพื่อจะได้บำรุงเลี้ยงคริสตจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง พี่น้องครับ ท่านอัครทูตเปาโลกำชับให้ผู้นำในเอเฟซัสนั้น เขาจะต้องรักษาฝูงแกะ ฝูงแกะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งไว้ และพระเจ้า ได้ให้พวกเขาเป็นคนที่ดูแลครับ เพื่อจะได้เลี้ยงดู ฟูมฟักเขาสร้างเขาเป็นสาวก เพื่อจะได้บำรุงเลี้ยงคริสตจักรของพระเจ้า และคริสตจักรของพระเจ้าของพระเยซูนั้น พระเยซูทรงไถ่ด้วยพระโลหิตของพระองค์ และสิ่งที่ผมจะย้ำเน้น สำคัญที่สุดในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือไม่มีใครที่มีสิทธิอำนาจอันสมบูรณ์ ยกเว้นแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราแต่เพียงผู้เดียวครับ นี่คือสิ่งที่ต้องตระหนักและระลึกถึงเสมอ และการกำหนดสิทธิอำนาจ ในสถาบันทุกๆสถาบันนั้น มาจากพระเจ้าครับ เราต้องไม่แทรกแซง อย่าฝืนการทรงนำของพระเจ้าอย่าฝืนการแต่งตั้งของพระเจ้าครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าผู้นำที่ไม่ดีเกิดขึ้น ก็ขอพระเจ้าเมตตา พระเจ้ามีวิธีการ ให้เขากลับใจ หากเขา ไม่ยอม กลับใจไม่เป็นอย่างที่พระองค์ต้องการ มีความแข็ง มีความดื้อด้าน ให้เรามอบเขาไว้ ให้กับพระเจ้า พระเจ้าจะจัดการเองครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับคำสอนในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระองค์เตือนสติพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ รับมอบสิทธิอำนาจจากพระเจ้าก็คือผู้นำคริสตจักร ประมุขของรัฐผู้นำ ของสังคม หากเขาเป็นคนดี พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดอวยพระพร หากเขาเป็นคนที่ไม่ดี ขอทรงโปรดให้เขากลับใจ ขอพระเจ้าช่วยเหลือข้าพระองค์หลาย ในการที่จะอธิษฐานเผื่อ ในการที่จะสนับสนุนผู้นำที่ดี ขอพระเจ้าอวยพระพร ให้พวกข้าพระองค์หลายทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยเถิด ขอมอบชีวิตครอบครัว และให้ข้าพระองค์หลายนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อที่จะมีชีวิตยืนยาวในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ต่อไป อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับผมต้องขอขอบคุณพี่น้อง หลายๆท่านได้อธิษฐานเผื่อผมนะครับ เสียงผมก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับ หลายท่านก็ส่งยาอม ส่งความปรารถนาดี ส่งความระลึกถึงมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะครับขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพร ท่านและครอบครัวเช่นกันให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปลอดจากอุบัติเหตุภยันตรายทั้งหลาย ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายทุกอย่าง เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียว สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน